สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องพ่อใหญ่สำลีครับพาพี่พี่น้องมาอยู่ที่สำนัก ปฏิบัติธรรมสันป่าตึงนะครับ มาชมนางรำเปิดงานครับงานกินข้าวสลากครับผม สำนักสันป่าตึงครับ
แม่โคตรแม่ แม่
<laughs>
นะครับ จะมีพ่อแม่ในวันนี้ นะครับ เพื่อจะได้ตาม
กี่เพลงนะ
นะครับไปให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
อ่านางรำยืนกับที่ก่อนอ่ายืนตรง อ่านางรำคนที่สองขึ้นมาแทรกตรงข้างๆหัวหน้าอ่ามาแทรกตรงข้างๆหัวหน้าเลย
นางรำรับเปิดงานครับผมงานกินข้าวฉลากครับ สำนักสันปะตึงครับผม
โอเค ครับ
บรรยากาศอยู่ที่
ครับขยับมา อ่า
สำนักสันปะตึงนะครับผม
ต่อไปเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยมท่านรองนายกนะครับ มอบเงินสนับสนุนนางรำใครพ่อครับ
บรรยากาศครับอยู่สำนัก ปฏิบัติธรรมสันปะตึงนะครับงานกินข้าวฉลากครับผม
มา หัวหน้านะครับเรียนเชิญครับ
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
อ่าอยู่ตรงกลางอยู่ตรงไหนกลาง
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้แจก
เอาคนที่สวยที่สุด
นะครับท่านได้ก็เรียนเชิญในศาลา
อ่า
เลยนะครับ
บรรยากาศอยู่ที่สำนัก
อ่ามองกล้องจ้า
ใช้เวลา
ปฏิบัติธรรมสันปะตึงนะครับ
เสียงปรบมือให้กับอบตทุ่งเสลี่ยมนะครับ ที่สนับสนุนนางรำมา
คณะ
ยี่สิบบาท
กรรมการ
<laughs> โอเคครับเราต่อต่อไปครับเรียนเชิญท่านนายกท่านกำนันท่านผู้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ยังศาลาการประเรียนเนาะนะครับ เพื่อเข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนานะครับเรียนเชิญครับ
อยู่ในวาระพิธีนี้
ตั้งคณะกรรมการวัดเด้อนะครับจะฮือตั้ง
ก็
ใส่หมอบรรเลงตอนไหนเวลาไหนแจ้งตัวเองเนาะนะครับ เป็นจะได้บรรเลงถูกเนาะนะครับ จะเอาพร้อมตั้งพิธีกรรมทางศาสนาเลย
บรรยากาศ
หรือจะรอทางศาสนาแล้วเนาะจะแจ้งให้ตัวเองเนาะนะครับ
อยู่ที่ สำนักปฏิบัติธรรมสันปะตึงนะครับงานกินข้าวฉลากครับผม
เออ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านเราได้รับทราบเหมือนกันนะครับ เออพ่อแม่พี่น้องเออทางผู้ช่วยอินจันนะครับแล้วก็ผู้ช่วยใหม่ นะครับถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับถ้าเสร็จจากการ
บรรยากาศภายใน ศาลาครับวัด
เปิดงานแล้วใส่บาตรแล้ว
สำนักปฏิบัติธรรมสันปะตึงนะครับผมงานกินข้าวฉลากนะครับ
นะครับก็ขอรายชื่อ นะครับยศตำแหน่ง
งานกินข้าวฉลากครับ
นะครับที่ จะมาร่วมในงานในครั้งนี้ ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
งานกินข้าวสลากครับสำนักปฏิบัติธรรมสันป่าตึงครับ
ครับวันนี้จะได้รับเกียรติจากท่านนะครับหลายๆท่านนะครับโดยท่าน กำนันภูรุชิตวิชา ชานิ ครับกำนันตำบลทุ่งเสลี่ยมนะครับท่านก็ได้เดินทางมาถึง มาร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ นะครับท่านดาบ ดาบตำรวจสมบูรณ์ฟันสกุลครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยมพร้อมคุณนายครับก็จะได้เดินทาง
บรรยากาศนะครับอยู่ที่
และพร้อมคณะอบต
สำนักปฏิบัติธรรมสันป่าตึงนะครับผม
ทุกท่าน จะได้เดินทางเข้ามาถึงในศาลานี้แล้วท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่วันนี้ได้มาร่วมเป็นเกียรติในการเปิดงานการเปิดสลากประเพณีทางเหนือของชาวอำเภอทุ่งเสลี่ยมโดยสำนักสงฆ์วัดปฏิบัติธรรมได้สืบสาน
บรรยากาศครับงานกินข้าวฉลากครับ
กันมานะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกก็ดี
สำนักปฏิบัติธรรมครับสันป่าตึงนะครับผม
นะครับท่านกำนันตำบลทุ่งเสลี่ยมก็ดีผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ทุกหมู่บ้านนะครับที่ได้มาร่วมงาน นะครับทำบุญในครั้งนี้ก็ถือว่านะครับ เป็นบุญใหญ่บุญโตนะครับที่พ่อแม่พี่น้อง ชาวทุ่งเสลี่ยมบ้านได้ร่วมไม้ร่วมมือ
บรรยากาศนะครับผม
นะครับจะได้เห็นรอยยิ้ม
อยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมสันป่าตึงนะครับงานกินข้าวฉลากนะครับ
ของคนเฒ่าคนแก่ นะครับอิ่มอกอิ่มใจกัน
นักเรียนก็ได้มาถวาย
นะครับ นะครับที่ได้
กล้วยฉลากนะครับ
รับบุญกันทั่วหน้าในปีนี้นะครับอีกสักพักหนึ่งก็คงจะถึงนะครับ นะครับสถานพิธีทางศาสนา นะครับ จะถึงนี้นะครับขอให้ท่านเจริญเจอจา
นักเรียนมาถวายกล้วยฉลากนะครับที่ที่สำนัก
ท่านเป็นบุญที่กันจากไป
ปฏิบัติธรรมสันป่าตึงนะครับผม
ที่ได้ประเคนแล้ว นะครับ จะได้ระงับเครื่อง มีใครจะกลับแล้วบ้าง มีใครจะกลับแล้วบ้าง นะครับโอกาส กราบขอบพระคุณนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่าน
บรรยากาศนะครับ อยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมสันป่าตึงนะครับ
รองนายก นะครับที่ได้ร่วมงาน เปิดงาน นะครับการเปิดสลากนะครับจากสำนัก
งานกินข้าวฉลากนะครับ
สำนักวัดปฏิบัติธรรม
ที่สำนักปฏิบัติธรรมสันป่าตึงนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม
ในครั้งนี้ นะครับต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีมีความสุขครับผม
นะครับที่ได้เอ่ยนาม นะครับ